ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบช่องวิศวะสายเทรดนะครับช่องที่นำความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมาให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็ก่อนอื่นผมต้องบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมเอามาเล่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข่าว แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ดังนั้นนะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม วันนี้ข่าวที่เป็นคือฮาคือการ list เหรียญ2เหรียญใหม่บน Binance นะครับ ผมจะมา อ่านข่าวให้ทุกคนฟังแล้วก็มาเตือนทุกคนที่กำลังจะเข้าซื้อเหรียญใหม่เนาะมันอาจจะติดดอยได้นะครับ ไปดูกันที่เหรียญแรกกันเลยดีกว่านะครับ เหรียญแรกคือเหรียญENS ครับ ENS เหรียญ ENS หรือว่าเหรียญ Ethereum Name Service เนี่ยครับถามว่ามันคือเหรียญอะไรอ๋อมันคือเป็นบริการที่ชื่อว่า Ethereum นะครับ เป็นระบบการตั้งชื่อแบบกระจายการเปิดและก็การขายแบบตามบล็อกเชนของ Ethereum นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น เขาเรียกเป็นลูกๆของ Ethereum อีกทีหนึ่งนะครับ โดยเขาได้ตั้งชื่อว่าเป็น Ethereum Name Service นะครับ คือการทำแผนงานหรือว่าบริษัทเป็นชื่อที่สามารถอ่านได้นั่นเองนะครับ มีการระบุตัวตนของเครื่องมือเช่นที่อยู่ของ Ethereum สกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะครับ ก็มีเนื้อหาของอะไรต่างๆของ ENS เนาะ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า ENS มันมี total supply หรือว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ ผมจะมาให้ดูครับENS ครับ ที่จริงมันไม่ใช่ มันมีเหรียญเนี้ยมันมีมานานแล้วครับ แต่มันเขาเรียกว่า มันไม่ได้ list บน Binance นั่นเอง มันเพิ่ง list บน Binance ณวันนี้นะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่ามันเข้าครั้งแรกนะ มันเคยมีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ total ของทั้งหมดมันมีอยู่100 ล้านเหรียญของ ENS นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะ แล้วทีนี้เราไปดูราคามันดีกว่าว่าราคามันไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ณ ปัจจุบันครับเจ้า ENS หรือว่า Ethereum Name Service เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 63.53 นะครับ ก็โตมา 100% ครับ หลังจากที่แบบ Binance จะทำการ list เหรียญนี้เข้า เหรียญทุกตัวจะโตประมาณ 100% หมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าเหรียญนี้เนาะ เราไปดู แล้วมัน list เข้ากี่โมงล่ะ นี่ครับเว็บไทยนี่ทำมาค่อนข้างเร็วไม่แพ้กับเว็บBinance เลยนะครับ โดย เขาบอกว่าเหรียญ Binance จะ list เหรียญ Ethereum Name Service นะครับ เปิดให้เทรดวันนี้นะครับบ่าย 2 ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ห้ามพลาดนะครับ โดยวิธีฝากเหรียญก็เข้าไปรอเทรด เราสามารถฝากเหรียญจาก Exchange อื่นเข้าไปรอเทรดได้เลยนะครับ ก็วันนี้บ่าย 2 ก็มารอติดตามครับว่าหลังจากที่เข้าแล้ว ทุกคนจะกระโดดเข้าซื้อกันหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวครับผมเตือนทุกคนไว้เลยนะครับ ห้ามกระโดดเข้าซื้อครับ เพราะว่าราคาคุณเห็นไหม พอมันมีข่าวว่าจะ list เข้า Binance ทำให้ราคามันโดดสูงมากผมให้คุณดูเลย เห็นไหม มันโดดขึ้นสูงมากอ่ะ61ตอนนี้นะ61นะที่ผมดูเนี่ย เห็นปะเพราะงั้นคุณใจเย็นๆครับมันเข้า Binance คุณรอมันปรับฐานก่อนสักนิดนึง แล้วก็ดูราคาจาก Exchange อื่นเป็นหลักแล้วคุณค่อยเข้าซื้อ ดูราคาจาก Exchange อื่นเป็นหลักคุณค่อยเข้าซื้อ โอเคไหมครับโอเคนะทำความเข้าใจตรงกันนะ อันนี้มันถามว่ามีใน Exchange ไหนมั่งว่ามีใน OKX มี Doodle มีอะไรเต็มเลยสำหรับเจ้า ENS นะก็มีหลาย Exchange เลยสามารถเข้าไปซื้อแล้วก็โอนไปที่ Binance เพื่อขายได้อาจจะชิงจังหวะขายตอนราคามันแพงในตอนวินาทีแรกก็ได้นะครับถ้าคุณทำทันนะแต่ผมก็บอกทุกคนแล้วว่าคุณไม่มีทางชนะบอทอ่ะท้ายบอทมันจะทันกว่าคุณเสมอ โอเคปะ ทีนี้ผมให้คุณไปดูเหรียญที่2ดีกว่าเหรียญที่2ก็คือ เป็นข่าวฮือฮาระดับใหญ่ครับ ก็ช่วงนี้อย่างที่ผมบอกเนาะ fan token กำลังมาคือเหรียญฟุตบอลก็กำลังได้ความนิยมเนาะก็เป็นเหรียญ Manchester City นะครับกำลังจะ list บน Binance Smart Chain นะครับเวลา 8.00 UTC หรือประมาณบ่าย 3ของประเทศไทยนั่นเองนะครับนี่อย่างที่ผมบอกครับมันเป็นเหรียญ fan token หรือว่าเป็นเหรียญ NFT ที่สามารถ ใช้ เหรียญ Man City เนี่ยเข้าซื้อสินทรัพย์หรือว่าเข้าซื้อของต่างๆในสโมสร Man City ได้นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูข้อมูลกันหน่อยนะว่า total มีทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ total ของ supply ทั้งหมดมี1ล้านเหรียญเองครับของเหรียญ City เนาะมีแค่1ล้านเหรียญเองนะครับ ทีนี้เราไปดูกราฟกันหน่อย ราคาอย่างที่ผมบอกครับหลังจากที่มันมีข่าวนะว่ามันจะ list เข้าไปเนี่ยนะราคามันพุ่งถึง 70% เลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับถ้าใครคิดเข้าซื้อคิดดีๆก่อนนะครับว่าเข้าซื้อดีหรือเปล่านะ ต้องทุกคนต้องคิดก่อนนะเพราะว่าราคามันโดดมาค่อนข้างสูงนะครับถ้าคุณเลือกที่จะซื้อคุณอาจจะดอยที่ราคาสูงๆได้นะครับแล้วถามว่าเราสามารถซื้อแล้วไปขายใน Binance เราสามารถซื้อผ่าน FTX แล้วก็โอนไปBinance นะครับ Smart Chain หรือ CHZ เนี่ย โอนไป Binance Smart Chain แล้วก็ นำเหรียญ City เนี่ยไปขายใน Binance ตอนราคาเปิดตัวมันน่าจะเด้งขึ้นแล้วค่อยเด้งลงนะครับ ครับไปดูกันดีกว่าข่าวไทยเขาว่าไงบ้างนะครับข่าวไทยก็บอกว่าเอาแล้วไงเป๊ป กวาร์ดิโอลาภูมิใจนำเสนอ Manchester City ครับ fan token นะครับจะ list เข้าเว็บ Binance นะครับเวลาบ่าย 3ตามประเทศไทยเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกนะผมเตือนทุกคนก่อนนะว่าราคาตอนนี้มันพุ่งไปสูงมากนะถ้าใครแบบเก็บของจาก เขาเรียกว่าเก็บของจาก Exchange อื่นแล้วก็โอนไปBinance ก็อาจจะทำกำไรได้ในช่วงแรกนะครับแต่ต้องรีบขายให้ทันบอทนะครับ ทั้งที่นี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าคนที่ขายในราคาสูงๆได้ก็น่าจะเป็นบอทนะครับเขาตั้งขายไว้ล่วงหน้าแล้วเนาะก็ฝากเตือนสติทุกคนเนาะ ไปดูราคานี่เห็นไหมไปดูราคา City ใน ใน Trading View กันหน่อยดีกว่าเนาะเราก็เห็นได้ว่าเห็นไหมตอนแรกมันมีการย่อลงเนาะจากค่าพอมันมีข่าวว่าจะ list เข้า Binance ปั๊บแม่งพุ่งยาวเป็น10 เมตรเลยอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จริงมันพุ่งไป 95% เกือบ 100% เนาะ อย่างที่เรารู้นะถ้าเราแบบเรารู้ล่วงหน้าหรือว่าอะไรล่วงหน้าว่าจะมีเหรียญ list เข้า Binance เนี่ยถ้าเราได้ตั้งแต่ราคาเนี่ย เราได้กำไรประมาณเกือบ 100% ภายในวันเดียว เพราะฉะนั้นผมก็เตือนทุกคนอีกรอบนึงครับถ้าหากใครจะเข้าซื้อตอนที่มันเข้าเหรียญตอนบ่าย 3เนี่ย ระวังนะครับระวังคุณจะดอยนะก็ให้ดูราคานี้เป็นหลักเนาะ ดูราคานี้เป็นหลักเนาะว่ามันเด้งขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วเนาะรอมันปรับฐานแล้วคุณค่อยซื้อก็ได้หรือว่าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อราคามันจะพุ่งคุณก็อาจจะซื้อเลยก็ได้นะครับส่วนตัวผมก็ไม่กล้าเข้าซื้อผมก็บอกตามตรงว่ารอมันปรับฐานแล้วค่อยซื้อใหม่ดีกว่าเนาะสำหรับเจ้าซิตี้นะครับหรือแมนซิตี้โทเค็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวฮือฮาสำหรับแฟนบอลแมนซิตี้เนาะเพราะแมนซิตี้ก็เป็นสโมสรใหญ่ระดับโลกเลยนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่เป็นรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับก็สำหรับข่าว2เหรียญนี้หรือว่าข่าวด่วนประจำนี้ก็มีประมาณนี้ครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ